เมื่อวานลุงฉันให้เจ้านี่มานะ เห็นว่าได้มาจากแอฟริกา ไม่ก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มั้ง เขาว่ามันใช้ขอพรอะไรก็ได้ โอ้มั่วดิ อย่าพูดงั้นดิ เพื่อให้พรสัมฤทธิ์ผล มันต้องใช้สองคนแล้วคำขอคนคนหนึ่งจะเป็นจริง แค่นายบอกพูดความปรารถนามาก็พอ นายช่วยหน่อยได้ไหม เอาดิ ถ้างั้นฉันขอให้เพื่อนสมัยเด็กที่น่ารักและดูเพี้ยนๆหน้าอกโตๆมาเป็นแฟนด้วยเถิด ขออะไรตรงจริงนะเอง ตุ๊กตาเรืองแสงได้เว้น เอาจริงดิ เฮ้ยอะไรนะ นี่มันห้องเก่าเรานี่ เกิดอะไรขึ้น ไงเสียงเราฟังดูแล้วแหลมจังอะ ไม่ใช่แค่เสียงแล้ว ตัวก็หดเล็กลงด้วย แล้ววันนี้มัน 5 ตุลาคม ปี 2011 โอ้ย ไม่ใช่ความฝันเหรอเนี่ย นี่มันกาบข้ามเวลาเหรอ ไม่สิ มีแค่จิตที่ย้อนกลับมา เหมือนร่างกายไม่ใช่แค่หดเล็กลง แต่รู้สึกแปลกๆ ตรงหว่างขามันโล่งๆ เฮ้ย ไม่มี ไอ้เจ้าตัวหายไปไหน ซึคาสะ เสียงดังเชียว เป็นอะไรไปเหรอ แม่ แม่ ผมกลายเป็นผู้หญิงอะ พูดอะไรนะ หนูก็เป็นผู้หญิงอยู่แล้วนี่ ฮะ หลังจากแยกแยะสถานการณ์ได้ ดูเหมือนผมจะย้อนเวลากลับมา 6 ปีที่แล้ว และถูกเปลี่ยนเพศให้กลายเป็นผู้หญิง ผมจำเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตได้ แต่พอจะพูดออกไปเรื่องนี้กับใครหรือจะเขียนจู่ๆมันก็นึกไม่ออก แล้วก็เรื่องเรียนใน 6 ปีที่ผ่านมานั่น ผมจำไม่ได้เลย ไม่ว่ายังไงผมก็ไม่อยากอยู่แบบนี้ นี่นายติดต่อลุงนายไม่ได้เลยเหรอขอละ เธอมีอะไรกับลุงฉันล่ะ เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้หรอก จะให้ติดต่อลุงตอนนี้มันไม่ได้หรอก เอ๊ะว่าไงนะ เมื่อ 4 ปีก่อนเขาออกเดินทางรอบโลก แล้วก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย รู้สึกลุงบอกว่าจะไม่กลับมาเกือบ 10 ปีมั้ง ไงงั้น แปลว่าอีก 6 ปี ถึงจะได้เห็นตุ๊กตานั่นสินะ สภาพนี้จะผู้หญิงหรือผู้ชายดูจะไม่แตกต่างกันเลย ได้ดูผู้หญิงเปลี่ยนชุดก็ดีอยู่หรอก แต่ว่ามันไม่รู้สึกน่าสนใจน้อยกว่าตอนเป็นผู้ชายอีก แต่ว่าไงเล่าถึงกลายเป็นผู้หญิงวะเนี่ย ที่เจ้าซาโตชิมันพูดไว้ เพื่อนสมัยเด็กตัวเล็กดูน่ารักเพี้ยนๆหน้าอกใหญ่ๆมั้งนะ ไม่จริงนะนี่ตูต้องคบกับมันจริงๆเหรอเนี่ย จะมองยังไงเราก็เป็นผู้ชายไม่ได้น่ารักด้วย แถมตูยังตัวสูงกว่าอีก จะดูยังไงก็ไม่เป็นผู้หญิงเลย หน้าอกก็แบน และไม่ว่ายังไงไม่มีทางที่จะคบกับซาโตชิได้หรอก เดือนตุลาคมปี 2012 ผ่านไป 1 ปี หลังจากที่ต้องอยู่ในร่างผู้หญิง เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป หน้าอกเริ่มใหญ่ขึ้น รู้สึกแปลกๆจัง หน้าอกผมใหญ่กว่าผู้หญิงในห้อง แม่ก็เลยให้ผมใส่ชุดชั้นใน เพราะหน้าอกที่ทำให้แตกต่างจากคนอื่นเขาขอบใจจริงๆ เดือนเมษายนปี 2013 หลังจากนั้นผมก็เริ่มมีประจำเดือน หน้าอกก็ใหญ่จนถึงคับบี จึงต้องใส่ชั้นใน และวันนี้เป็นวันปฐมนิเทศ หมายความว่าวันจากนี้ไป เอาล่ะ ผมจะต้องดูแบบเหมือนผู้หญิงสินะ ลมเย็นจริงๆนะ เดี๋ยวเถอะ อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์มีอะไรเหรอซึคาสะเป็นผู้หญิงจริงๆด้วย เฮ้ย ฉันหมายถึง นายเพิ่งจะสังเกตเหรอ ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ขอโทษ รอนานไหม ไว้ดีนี้ ตรงข้ามกับหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น 1 ปีที่ผ่านมาผมสูงขึ้นแค่เซนเดียว ว้า เป็นอะไรไหมอ่ะเอ๊ะปฏิบัติต่างกันเลยแฮะ พอใกล้ๆกันแล้ว ผมดูตัวเตี้ยไปเลย แม้ฉันจะสูงกว่าเดิมก็เถอะนะ ขอโทษนะ แต่ขอไปห้องน้ำแป๊บนึง อ่ะ ตามสบาย พอเวลาเข้าห้องน้ำยิ่งทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ตัวเองกลายเป็นผู้หญิงมากกว่าตอนที่เห็นหน้าอกตัวเองซะอีก ความรู้สึกต่างกับตอนฉี่ตอนที่เป็นผู้ชายเลย พอสุดต้องใช้ทิชชู่เช็ด อยากกลับร่างเดิมจริง ชุดแบบนี้ใส่แล้วเจ็บชะมัดเลยคราวหน้าซื้อแบบ2ชิ้นดีกว่า เดือนสิงหาปี 2014 ผมเป็นผู้หญิงมาแล้ว 3 ปีเหลืออีก 3 ปี ซึ่งตอนนี้ผมสามารถเข้าห้องล็อกเกอร์ฝั่งหญิงได้อีกตั้ง 3 ปี จะมองให้หนำใจไปเลยเฮ้ย เอ๊ะ ไม่เห็นรู้สึกมีอารมณ์อะไรเลย หน้าอกฉันดูเหมือนของคนอื่นเขาสินะใช่สิ ทำไมพวกเขาถึงดูเซ็กซี่จังนะ ถ้าถามอะไรของเธอเนี่ย เธอเองก็ดูดีจะตายไป แต่ของคนอื่นดูเหมือนจะเป็นธรรมชาติ จ้อง นายมองอะไรฮะ โทษที แต่เธอเริ่มเขย่าหน้าอกเองนะ เฮ้อ เดือนมีนาปี 2016 ยินดีด้วยที่ผ่านขึ้นม.ปลาย ดีจังนะผ่านได้ทั้งคู่เลย ในที่สุดเราก็ได้เข้าเรียนที่เดียวกันนะ ถึงจะอยู่คนละตึกก็เถอะ แต่ซึคาสะจะไปพักหอพักหญิงสินะ มันเหมือนกับตอนที่เป็นเด็กผู้ชายแล้วสอบผ่านมาเลย แต่ครั้งนี้ผมสอบเข้าเรียนในส่วนของสถานศึกษาหญิง หรือโรงเรียนสตรีนั่นแหละ พ่อแม่ฉันต้องไปที่ต่างประเทศ1 ปีนะอีแบบนี้นี่มันไม่เหมือนกับตอนที่เป็นผู้ชายเลย ในอนาคตมันมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย พวกเขาเข้มงวดเคอร์ฟิวด้วยสิ ฉันว่าเราไม่ค่อยได้มีเวลาไปเที่ยวด้วยกันหรอก แต่ฉันว่าเราไปเที่ยวกันในช่วงวันหยุดฤดูร้อนได้ใช่ไหม ตอนนี้ก็คุยในไลน์กันไปก่อนไง วันหยุดฤดูร้อนก็มาถึงรอนานไหม อะไรเล่าพูดอะไรหน่อยสิค่ะโทษที อย่าจ้องกันนักสิ แต่ว่านะซึกาสะเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ยังไงเหรอ ก็ดูแบบว่าเป็นผู้หญิงขึ้นมากเลย ก็พิมพ์บอกในไลน์แล้วไง เพราะหอเป็นแบบ1ห้อง2คน ฉันก็เลยมีเพื่อนผู้หญิงชื่อมิกะ มิกะจะรำคาญมากๆเวลาฉันทำแบบผู้ชาย ซึคาสะน่ารักออก เพราะงั้นไม่ควรพูดแบบนั้นนะ ในชั้นเรียนยังชอบพูดแบบผู้ชายอีก และมิกะก็อยู่กับฉันในโรงเรียนตลอดด้วย ก็ทำเอารู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ งั้นเหรอซึคาสะมีเพื่อนแล้วสินะ พูดอะไรของนายกันยะ ปีที่แล้วซึคาสะไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหม เอ๊ะ จริงอยู่ที่ฉันไม่ค่อยได้คุยกับผู้หญิง เพราะไม่อยากให้ความเป็นชายหายไป นอกจากซาโตชิ ฉันไม่มีเพื่อนเลย แต่ฉันเริ่มผมยาว ฉันก็ไปร้านเสริมสวยที่มิกะแนะนำ แต่งหน้าด้วยไหมคะ วันนี้ยังก่อนแล้วกัน ทั้งใส่รองพื้นกันน้ำและ UV แล้วก็ทาปาก และจนถึงปีที่แล้วซึคาสะใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้แน่นอน นี่ก็เพราะคำแนะนำตอนบอกมิกะไปว่า ไปสระว่ายน้ำกับซาโตชิ เธอจะไปกับคนที่ชื่อซาโตชิใช่ไหม งั้นเธอต้องใส่ชุดแบบนี้ งั้นเหรอ ใช่แล้ว ต้องขอบคุณมิกะซาร่าให้ฉันแนะนำให้ไหมน่ารักแถมยังกำลังหาแฟนอยู่ด้วย น่ารักเหรอ งั้นส่งรูปมาสิ เดี๋ยวฉันจะลองไปให้เพื่อนดูนะ ไม่สนเหรอ นึกว่าเธอจะเป็นแบบที่ชอบซะอีก ซาโตชิตัวสูงจัง เราจะไปกันหรือยัง หล่อสวยสิ มิกะน่าจะเหมาะกับเขาดีแท้ๆ เออ เฮ้ทำไมหัวใจเราถึงเต้นแรงจัง เดือนมิถุนายนปี 2017 การอาศัยอยู่ในหอพักหญิงได้จบลงแล้ว จากนี้ฉันจะได้กลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว จู่ๆเรียกฉันมาคุยเรื่องอะไรเหรอ ฉันว่าเราอยากคุยกันอีกเลยดีกว่า ฮะ ฉันน่ะชอบซึคาสะมาตลอด แต่ว่าที่ฉันไม่รู้ว่าซึคาสะรู้สึกยังไงกับฉัน มันทรมานมาก เพราะงั้นฉันคิดว่าอย่าเจอกันอีกจะดีกว่า เดี๋ยวซิ นี่ซาโตชิอยากจะคบกับเรางั้นเหรอ เพราะโทรคุยเราคุยกันทุกวันทุกอาทิตย์เราก็เรียนด้วยกันแถมเรายังทำอะไรด้วยกันทั้งที่เขาไม่ได้สารภาพเลย ยังไงก็ตามอีกตั้ง2 เดือนเจ้าตุ๊กตานั่นก็จะมาแล้ว จะมาตัดความสัมพันธ์กับซาโตชิตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดฉันเองก็ชอบซาโตชินะ ถึงเธอจะพูดอย่างนั้น แต่เธอก็ไม่ยอมให้ฉันจูบเลย จูบเหรอ นี่ขอฉันจูบเธอได้ไหม อะไรเนี่ย อย่ามาล้อเล่นกันสิ ไม่ล้อเล่นสินะ ก็ได้ ฉันไม่รังเกียจหรอก ไม่นึกเลยว่าจะต้องจูบกับผู้ชาย ซาโตชิคือว่า ไม่ เอาลิ้นออกไปนะซาโตชิ ถูกกอดแบบนี้รู้สึกดีจัง ทำไมทั้งที่จูบกับผู้ชายแท้ๆ แถมยังเป็นซาโตชิด้วย แต่รู้สึกดีจัง ไม่เป็นอะไรสินะ ปฏิเสธไม่ได้ ถ้ามีเซ็กแล้วก็พอกลับเป็นผู้ชายแล้ว เราจะเป็นเพื่อนกับซาโตชิไม่ได้อีก แต่ว่าถึงปฏิเสธก็เราจะจบกันแค่นี้ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ซึคาสะ เอิมนี่ ฉันทำข้าวกล่องมาให้นะ ขอบใจนะ ถ้านายชอบ ฉันจะทำให้นายทุกวันเลยนะ เดินไปด้วยกันนะ ฉันจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง จนกว่าจะได้กลับเป็นผู้ชายอีก แล้วก็ทำตัวเหมือนแฟนของเขา อาทิตย์หน้าตุ๊กตานั่นก็จะมาแล้ว ถ้างั้นความสัมพันธ์ของเรากับซาโตชิก็จะกลับไปเป็นเหมือนก่อนหน้านี้ เดือนสิงหาคมปี 2017 มาแล้ว เมื่อวานลุงฉันให้ของดูน่าสนใจมาเธอมาลองดูสิ ต้องไปแล้ว เจ้านี่ละที่ลุงฉันให้มาเมื่อวานรู้สึกว่าจะมาจากชนเผ่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ก็แอฟริกานี่ละ เห็นว่าใช้ขอพรอะไรก็ได้ที่ต้องการเลย แต่มันจะได้ผลก็ต่อเมื่อสองคนเอามือมาวางไว้บนหัวรูปสลักแล้วก็พูดสิ่งที่ต้องการมานะ ช่วยฉันหน่อยนะ เรื่องที่ปรารถนานะให้ฉันขอก่อนได้ไหม ได้สิ ฉันคิดดูแล้วล่ะ ดีละ ถ้างั้นก็ อะไรกันเนี่ย อยากจะกลับไปเป็นผู้ชายแท้ๆ แต่ว่า ขอให้ฉันกับซึคาสะรักกันตลอดไปด้วยเถิด เฮ้ยนี่ ถ้าเป็นงั้นฉันก็ อะไรเหรอ ก็ดูเหมือนเธอจะพูดไม่ออก ฉันก็เลยพูดแทนไง ถ้ามันเป็นจริง ได้เธอบอกว่าจะขอให้ซาโตชิรักกับฉันไปตลอดเลยสินะ อย่างที่เธอพิมพ์บอกไงล่ะ เมื่อกี้นี้บอกว่าขอก่อนไง เฮ้ยตุ๊กตาไม่เรืองแสงมันให้ความปรารถนาได้แค่ครั้งเดียวเหรอ หรือไม่จำเป็นต้องให้ความเป็นจริงแล้วเหรอ นี่ซาโตชิจูบฉันทีสิ จบ
だけ見えちゃってるんだ。僕が知らないことがあるだ。